สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นควันหลงของ คู่เมื่อคืนนะครับสเปอร์ครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับเชลซี4-3ครับซึ่งก็จะมีนักเตะอยู่คนหนึ่งครับที่โดดเด่นมากๆครับไม่บอกก็น่าจะเดาออกนะว่าเป็นใครครับนั่นก็คือ เจ้าเดอะหนาวครับโคพาเมอร์นะครับผมล่าสุดก็ทำสถิติให้กับตัวเองอีกแล้วนะครับพาเมอร์นะทุบสถิติพรีเมียร์ลีกอีกแล้วครับซัดโทษเข้า12ครั้งติดนะครับผมพาเมอร์ทำผลงานได้แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวครับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอยู่กับเชลซีเนี่ยเป็นเดอะแบกของเชลซีไปที่เรียบร้อยครับแล้วเมื่อคืนนี้ก็สังหาร2จุดโทษครับช่วยให้ทัพสิงห์บลูเนี่ยแซงชนะสเปอร์ 4-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ด้วยครับซึ่ง2ประตูจากจุดโทษล่าสุดเนี่ยทำให้พาเมอร์สร้างสถิติยิงจุดโทษไม่พลาดเลย12ครั้งติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนะครับผมย้ำนะครับผม12ครั้งติดต่อกันแบบไม่พลาดเลยครับกลายเป็นสถิติใหม่แซงหน้านักเตะอย่างยายาตูเล่ที่เคยทำไว้ได้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่11ครั้งติดต่อกันครับแล้วก็นอกจากนี้ครับนอกจากจะทำสถิติกับพรีเมียร์ลีกแล้วยังทำสถิติกับทีมอย่างเชลซีด้วยนะครับผม1ปีปฏิทินเนี่ยแกมีส่วนร่วมกับประตูถึง38ประตูครับซึ่งสถิติเก่าเนี่ยเป็นของทางด้านเจมี่ฟอยฮัสเซนแบงค์นะครับที่ทำได้36ประตูตอนปี 2001 นะครับผม1ปีครับปฏิทิน1ปีนะครับเขามีส่วนร่วมกับประตู38ลูกครับฮัสเซนแบงค์ทำได้36ลูกครับโอ้โหเมื่อคืนเกมนี้เกมเดียวเขาทำไป2สถิติเพิ่มเติมครับสุดจริงๆครับสำหรับทางด้านโคพาเมอร์เนี่ย ชั่วโมงนี้นี่ สุดยอดครับน่าคงถ้าฟอร์มยังดีอย่างนี้บอกเลยว่าอยู่เชลซีได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวสักวันก็ย้ายครับไม่บาร์ซ่าก็มาดริดไม่เชื่อลองดูสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน